เบกกี้กับเอมม่าเจอกันที่งานปาร์ตี้ พวกเธอต่อแถวเข้าห้องน้ำ แต่หนึ่งในนั้นไม่ใช่มนุษย์ คุณบอกได้ไหมว่าคนไหน คุณต้องดูเงาสะท้อนของผู้หญิงในกระจก เบกกี้ทางซ้ายมีเงาแปลกๆ แต่ก็ยังเป็นมนุษย์ ในทางกลับกัน เงาของเอมม่าเผยให้เห็นว่าเธอเป็นแวมไพร์ แวมไพร์ไม่มีเงา จำได้ไหม และแวมไพร์จำเป็นจะต้องใช้ห้องน้ำด้วยหรอ ผมตอบไม่ได้หรอก แดนกำลังพาหมาเดินเล่นอยู่ ทันใดนั้นกระถางดอกไม้ก็ตกลงมาโดนหัว เขารู้สึกเวียนหัวมาก และสงสัยว่าเพื่อนบ้านคนหนึ่งตั้งใจโยนกระถางนั้นทิ้ง เขาจึงเคาะประตูบ้านเพื่อนบ้านเพื่อดูว่าพวกเขาทำจริงหรือไม่ แต่เพื่อนบ้านบอกว่าเพิ่งกลับถึงบ้านไม่ถึงสามนาที แต่แดนกลับเห็นบางอย่างที่พิสูจน์ได้ว่าพวกเขากำลังโกหก มันคืออะไร เออ เพื่อนบ้านมีอะไรบางอย่างกำลังเดือดอยู่บนเตาตอนที่แดนมาถึง หม้อใบใหญ่แบบนี้เดือดในเวลาแค่ไม่ถึงสามนาทีไม่ได้หรอก พวกเขาโกหกแน่ๆ มีคนสามคนกำลังเดินอยู่บนถนน ทันใดนั้นก็เห็นรถคันหนึ่งจอดอยู่ในที่ห้ามจอด พร้อมกับมีเสียงสัญญาณเตือนภัยดังขึ้น ตำรวจจึงเรียกพวกเขาทั้งสามคนให้หยุดรถและถามว่ารถของใคร พวกเขาทั้งหมดอ้างว่ารถคันนั้นเป็นของพวกเขา ใครกันแน่ที่โกหก ชายในชุดสวมป้ายชื่อและมีป้ายชื่อเดียวกันห้อยอยู่ที่กระจกมองหลังรถ บนรถยังมีสติกเกอร์มหาวิทยาลัยติดไว้ด้วย ซึ่งตรงกับสติกเกอร์บนสมุดบันทึกของหญิงสาว พวกเขาต้องเป็นครอบครัวเดียวกันและเป็นเจ้าของรถ คนส่งของต่างหากที่โกหก เย็นวันหนึ่ง ประมาณสองทุ่ม เฮนรี่ตัดสินใจกินอาหารเย็น เมื่อเขาเดินเข้าไปในร้านอาหาร ลูกค้าและพนักงานเสิร์ฟกำลังโต้เถียงกัน ลูกค้ายืนยันว่าเขาสั่งซุป ส่วนพนักงานเสิร์ฟบอกว่าลูกค้าแค่สั่งชา เฮนรี่สังเกตเห็นบางอย่างที่เผยให้เห็นทันทีว่าใครกำลังโกหก คุณเดาออกไหม ลูกค้ากำลังโกหก ด้านหลังเขามีป้ายขนาดใหญ่เขียนว่าร้านนี้เสิร์ฟซุปเฉพาะเวลาบ่ายโมงถึงสี่โมงเย็นเท่านั้น ไม่มีซุปให้คุณกินหรอก แมนดี้อยู่ที่สวนสัตว์ตอนที่กระเป๋าถือของเธอถูกขโมย เธอไม่เห็นหน้าของขโมย แต่เธอสังเกตเห็นว่าเขาสวมเครื่องแบบของผู้ดูแลสวนสัตว์ ลองดูผู้ดูแลสวนสัตว์สองคนนี้กำลังให้อาหารสัตว์สิ ใครคือขโมย โจรคือคนทางขวา เขากำลังพยายามให้อาหารชิ้นหนึ่งแก่แรด นี่แสดงให้เห็นชัดเจนว่าเขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับสัตว์เลย เพราะแรดเป็นสัตว์กินพืช เขายังชั่ว วันนี้เป็นวันแรกของซินดี้ที่ทำงานใหม่ ลองดูรูปสิ คุณบอกได้ไหมว่าเจ้านายของซินดี้คือใคร ผมรู้ว่าเขาดูเด็กมาก แต่เป็นผู้ชายทางซ้าย เสื้อเบเซอร์ของเขาอยู่บนเก้าอี้เจ้านาย เช้าวันหนึ่งในฤดูใบไม้ผลิที่แสนงดงาม มาร์กาเร็ตจึงพาลูกสาวไปที่สวนสาธารณะ เธอวางกระเป๋าไว้ข้างๆตัวเธอ ข้างๆคนแปลกหน้า หลังจากนั้นไม่กี่นาที เธอก็สังเกตเห็นว่ากระเป๋าถูกขโมยไป คุณพอจะเดาได้ไหมว่าใครคือขโมย บุคคลนั้นออกมาจากพุ่มไม้หลังม้านั่งที่มาร์กาเร็ตนั่งอยู่ เขาเดินเร็วมาก แต่คุณยังคงเห็นพุ่มไม้เคลื่อนไหวอยู่ เบอร์นาร์ดเป็นเจ้าของร้านขายเนื้อในย่านดาวเทา เขาขายเนื้อราคาแพงมาก เมนูพิเศษของวันนั้นคือเบคอนพรีเมียมราคากว่า ห้าร้อย เหรียญ ระหว่างช่วงงานยุ่ง เขายุ่งอยู่กับการดูแลลูกค้าจนไม่ทันสังเกตว่ามีคนขโมยเบคอนไป ใครเป็นขโมย เป็นผู้ชายในชุดสูท หมากำลังดมกระเป๋าเขาอยู่ ราวกับว่ามีเบคอนอยู่ข้างใน เขานี่แหละใช่เลย ทิมมักจะนำอาหารกลางวันไปที่ทำงานเสมอ แต่วันนั้นมีคนขโมยเบอริโต้ของเขาไป เขาจึงสัมภาษณ์เพื่อนร่วมงานเพื่อหาตัวการ เฮเลนเจ้านายของเขาบอกว่าเธอสั่งซูชิในวันนั้น โจซึ่งแพ้กลูเตนอย่างรุนแรงบอกว่าเขานำอาหารมาเอง ส่วนเบธเพื่อนร่วมงานอีกคน ได้สลัดจากโรงอาหาร ลองดูรูปแล้วหาตัวคนร้ายกัน โจนั่นเอง มือเขาบวมมากเพราะแพ้กลูเตนในบริโต้ ลอเรล นักสืบชื่อดัง กำลังออกจากซูเปอร์มาร์เก็ต จู่ๆตำรวจก็วิ่งเข้ามาขอความช่วยเหลือ มีผู้หญิงคนหนึ่งปล้นร้านขายเครื่องประดับ และมีคนเห็นเดินเข้าไปในอาคารนั้น คุณบอกได้ไหมว่าใครเป็นขโมย ลองดูเสื้อเชิ้ตแขนยาวของพนักงานเก็บเงินคนที่สองสิ มีสร้อยคอเพชรแวววาวโผล่ออกมา เธอน่าจะเป็นขโมยแน่นอน ช่วงนี้ตำรวจสนามบินกำลังประสบปัญหาอย่างหนัก นักโทษหลายคนหลบหนีออกจากคุกและพยายามหนีออกนอกประเทศให้เร็วที่สุด ลองดูภาพนี้สิ คุณพอจะเดาได้ไหมว่าใครคือผู้หลบหนี ผู้หญิงที่อยู่ทางขวามือ ถึงแม้ว่าผู้หญิงในโปสเตอร์ประกาศจับจะเป็นสีบลอนด์แต่เธอคงย้อมผมสีน้ำตาลเพื่อพยายามผ่านด่านตรวจ แต่ริมฝีปากและกระของเธอยังคงอยู่เหมือนกับในรูปทุกประการ แฟนของเมเบลตัดสินใจทดสอบเธอว่าเธอรู้จักเขาดีแค่ไหน ทุกครั้งที่เธอตอบถูก เธอจะได้สองคะแนน ทุกครั้งที่ตอบผิด เธอจะเสียสองคะแนน เขาถามคำถามเธอทั้งหมดห้าข้อ และเมเบลตอบถูกสี่ข้อ เธอได้คะแนนเท่าไหร่ หกคะแนน ตอบถูกสี่ข้อได้แปดคะแนน ลบสองคะแนนถ้าตอบผิดหนึ่งข้อ นั่นเป็นความสัมพันธ์ที่ดีจริงๆเลยเนอะ คุณกำลังเดทกับหนุ่มเนิร์ดคณิตศาสตร์คนหนึ่ง ในเดทแรกเขาพาคุณไปสถานที่โบราณแห่งหนึ่ง และให้คุณดูจารึกที่สลักไว้บนผนัง จารึกเหล่านั้นประกอบด้วยลำดับตัวเลข สอง สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ด แต่ตัวเลขอื่นๆกลับไม่ชัดเจน เขาถามคุณว่าคุณเดาได้ไหมว่าตัวเลขถัดไปคือเลขอะไร คุณเดาได้ไหม ตัวเลขต่อไปนี้จะเป็น สิบสาม สิบเจ็ด สิบเก้า นี่คือลำดับของจำนวนเฉพาะ ซึ่งหารด้วยหนึ่งและตัวมันเองได้เท่านั้น และเมื่อคุณมาถึงประตูวิหารเก่า ผู้พิทักษ์วิหารจะมอบแจกันที่มีสมการเขียนไว้ให้คุณ ภารกิจของคุณคือหาคำตอบ คำตอบคืออะไรอัจฉริยะ คำตอบคือ เอ็กซ์ เอ็กซ์ หรือ ยี่สิบ ในภาษาของเรา ไอ เอ็กซ์ ในเลขโรมันหมายถึง เก้า ส่วน เอ็กซ์ ไอ หมายถึง สิบเอ็ด เพราะงั้นผลรวมทั้งหมดคือ ยี่สิบ ฟิลเป็นผู้พิทักษ์พีระมิดโบราณ เขาเขียนรหัสลับไว้เพื่อให้ผู้สืบทอดตำแหน่งค้นหาห้องลับได้ แต่เขาฉีกกระดาษโน้ตเพื่อทำให้ศัตรูหามันยากขึ้น เขาฉีกกระดาษโน้ตออกเป็นสามส่วน จากนั้นก็หยิบกระดาษหนึ่งชิ้นแล้วฉีกเป็นสามส่วนอีกครั้ง ในที่สุดกระดาษโน้ตก็ถูกแบ่งออกเป็นเก้าส่วน เขาฉีกกระดาษโน้ตกี่ครั้ง สี่ครั้ง หลังจากฉีกครั้งแรกก็มีสามชิ้น จากนั้นก็ห้าชิ้น เจ็ดชิ้น แล้วก็เก้าชิ้น เลียมขอให้พี่ชายแก้ปริศนา ถ้าเขาตอบถูก เขาจะได้ห้าสิบดอลลาร์ เขาบอกพี่ชายว่า ถ้าเขาคูณเลขที่เขาคิดไว้สามเท่า แล้วบวกหก ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นยี่สิบเอ็ด แล้วเลขนั้นที่เลียมคิดไว้คืออะไร ตัวเลขนั้นคือ ห้า ห้าคูณสามเท่ากับ สิบห้า บวก หก เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด เฮ้ย ถึงเวลาแบล็กแจ็คแล้วสินะ